สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการ Recovery Password นะครับใน Linux Server ซึ่งจะเน้นเป็นตัว CentOS นะครับหรือถ้าเป็นค่าย Red Hat ก็ได้ก็คล้ายๆกัน นะครับอ่ะยกตัวอย่างให้ดู นะครับ สมมติผมมี Linux Server อยู่ตัวหนึ่งนะครับ พอมีความจำเป็นว่าต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับ พอผมล็อกอินเรื่อง root เนี่ย นะครับ ปรากฏว่าเข้าไม่ได้นะครับ คือทุกคนใช้รู้อยู่แล้วว่า user root เป็น user admin ใช่ไหมครับ ผมก็เข้า เอ๊ะไงก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ สาเหตุการเข้า password ไม่ได้เนี่ย สาเหตุส่วนใหญ่ก็มีสักสองสาเหตุนะก็คือหนึ่ง อาจจะตั้งเองลืมเองโอเคไหมครับ อันที่สองอาจจะมีแอดมินคนเดิมเคย set up ไว้แล้วไม่ได้บอกเรา นะครับ ทีนี้อาจเป็นคนมาดูงานใหม่ เป็นแอดมินคนใหม่นะครับจะทำยังไงดีในการที่จะเข้าไปแก้ไข config ของ Linux Server ของเรานะครับ อ่า ในการที่จะ hack password หรือว่า recovery password เนี่ย อันที่หนึ่งก็ต้องอยู่ที่หน้าเครื่องนะครับ อยู่ที่หน้าเครื่อง ต้องมีการปิดเปิดระบบครั้งหนึ่งก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนทำก็ต้องบอกบอก user หรือว่าต้อง down ระบบสักพักหนึ่งนะครับ แต่จริงขั้นตอนการทำเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอาจจะสักสิบนาทีนะครับ อยู่ที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้น ติดตั้ง service ไว้เยอะแค่ไหน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมคงเริ่มทำให้ดูนะครับ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องปิดเปิดก่อนนะครับต้องปิดเปิด power ให้บูตใหม่สักครั้งหนึ่งนะครับ power off หรือว่า restart ก็ได้นะครับ ปิดเปิด power นะนะครับ เคยมีการบูตเครื่องสักครั้งหนึ่งก่อน คอยสักครู่นะครับ แต่กำลังบูตเนี่ยเราต้องหยุดการบูตนิดหนึ่งด้วยการกด space bar นะครับอ่าขั้นตอนที่หนึ่งกด space bar นะครับ จดไว้นะครับ กด space bar เพื่อเข้า อ่าตัวกราฟนะครับ ทีนี้พอกดเสร็จเราจะเห็น มีเมนู ให้เลือก นะครับ คือบาง Linux Server บางตัวอาจจะลง โอ เอส หลายตัว อาจจะลง Linux ด้วย Windows ด้วยเราเลือกตัวที่เป็น Linux นะ อย่างตัวนี้เป็น CentOS เห็นไหมครับ บอกเวอร์ชันพร้อมเลยเวอร์ชัน kernel สองจุดหก จุดหนึ่งแปด นะครับ กด Space Bar ให้อยู่ตรงนี้ได้ก่อน พอได้เสร็จกดลูกศรขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลง เราจะเห็นว่าตัวไหนที่เราใช้อยู่ ที่ผมต้องการเปลี่ยนคือตัวบนสุด ก็กดตัว E กดตัว E เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ หาบรรทัดที่มีคำว่า kernel ให้เจอ ผมเจอแล้วคำว่า kernel พอเจอคำว่า kernel ก็กดตัว E อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่ากดตัว E สองครั้งนะครับ ครั้งแรกกด space bar นะครับ ก็ดูตัว โอ เอส ที่เราสนใจกดตัว E เข้าไปนะครับหาบรรทัดที่มีคำว่า kernel นะครับ แล้วกดตัว E เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับคำว่า kernel นะ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า single นะครับ จะพิมพ์ slash single ก็ได้ นี่ก็ได้นะนะครับหรือว่า single เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็กด enter เห็นไหมครับ พอกด single เสร็จให้บูตทีหนึ่งการบูตเนี่ยให้เป็นตัว B กดตัว B นะครับ ตัว B เพื่อ reboot ทีหนึ่ง เดี๋ยวผมใส่ Notepad ให้นะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็ในระหว่าง reboot เนี่ย ผมก็จะมีนะครับ กด space bar นะครับ ระหว่างบูตนะครับ กด space bar space bar นะ นะครับ แล้วก็เลือก ตัวเวอร์ชันที่ต้องการแล้วกดตัว E นะครับ กดตัว E นะสองครั้งนะครับ แล้วก็กดตัว E อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อย พิมพ์คำว่า single นะครับ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ boot นะครับ กด boot กดตัว B นะครับ อ่ามาดูถ้า boot เสร็จแล้ว มาดูว่า boot เสร็จยังนะครับอ่าระหว่าง boot อยู่ ขั้นต่อไปเนี่ย เราจะเข้าเหมือนเข้าเป็นโหมด single mode พอถึงขั้นตอน single mode เนี่ย เราก็เหมือนครอบครอง Linux ได้ละ เราสามารถเปลี่ยน password ได้นะครับหรืออาจจะดูก่อนว่ามี user อะไรบ้างก็ได้นะนะครับ ใช้ cat etc passwd นะครับมี user อะไรบ้าง ก็เห็นจะมี user เนี่ยที่ผมเห็นจะมี user jodoi test หนึ่ง test สอง test สามเห็นไหมครับว่า user service ต่างๆนะครับ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนคือของของ user root นะครับ การเปลี่ยน password user root ก็พิมพ์ passwd ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ user ข้างหลังหมายว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะ password ของ user root นะก็ enter ก็ใส่ password ใหม่ได้เลยนะนะครับ อย่างเช่นผมใส่เป็น อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่จริงไม่ควรตั้งแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยน password ด้วย command passwd นะครับ แล้วก็ให้สั่ง reboot ระบบครั้งหนึ่ง นะครับ วิธีการ boot Linux ก็พิมพ์คำว่า reboot ก็ได้ นี่ก็ได้นะ หรือจะดูเป็นมืออาชีพหน่อยก็ shutdown นะครับลบ r now เพื่อ reset ระบบครั้งหนึ่ง นะครับ ก็พอพิมพ์ shutdown ลบ r now เสร็จ ระบบก็จะบูตอีกทีหนึ่งทีเนี้ยลองใส่ password ตัวใหม่ที่ที่เข้าไปก็จะได้แล้วนะครับ ในระหว่างนี้ก็คอย ตัว Linux boot ก่อน นะครับ ผมก็จะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าตรงเนี้ย ผมเคยเจอหลายเคสมากที่ ไปจ้างเหมือนจ้าง outsource มาติดตั้ง Linux ให้นะครับ พอจ้างเสร็จก็เขาก็config เสร็จใช้งานได้ วันดีคืนดี Linux Server มีปัญหาเนี่ยติดต่อคนที่มาเซตให้เดิมไม่ได้ นะครับ ก็ต้องมาจ้าง คนที่เซต Linux เป็น เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเป็นแอดมินเนี่ยก็ควรจะจด password ไว้ดีๆนะนะครับควรจะเปลี่ยน password ทุกสามเดือนหรือทุกหกเดือนเพื่อความปลอดภัย เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอบูตระบบนิดนึง สักครู่นะครับรอกันนะครับ อ่ะระหว่างรอผมก็ นิดนึงเมื่อกี้ผมใช้นะครับ พอเข้า single mode ได้นะครับ นะครับ Single mode ได้ ให้เปลี่ยน password นะครับ คือจริงๆการเปลี่ยน password ต่างๆเนี่ยหาได้ไม่ยาก root นะครับ ก็ใช้ command ง่ายๆ passwd นะครับเราก็ใส่เปลี่ยน password ได้เลยนะครับ อ่าลองรอบูตแป๊บหนึ่งนะครับยังบูตไม่เสร็จนะครับ กด space bar แล้วก็อันนี้เลือก โอ เอส นะครับ พิมพ์ซิงเกิลนะครับ พิมพ์ซิงเกิลเพิ่มเข้าไป นะครับ อืม น่าจะเป็นหลักการให้นะครับ อ่า น่าจะบูตเสร็จแล้วนะ โอเค ลองดูนะครับ เข้าด้วย user root password หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค เข้าได้ครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยง่ายๆ ก็หวังว่าคุณเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เอาไปใช้กันได้ โอเคครับ ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ไม่มีอะไรเกินความสามารถนะครับ ขอบคุณครับ